นี่ครับท่านผู้ชม ได้ยินเสียงไหมครับ อันนี้มันเป็นเสียงอาการโชคครับ เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนโชคให้ดูครับท่านผู้ชมนะผมจะลองเปลี่ยนผมจะหายไหมครับเนี่ย ถอด ที่กันพิงกันหลังกันตกออกแล้วก็ จากนี้ อันนี้ออกนะครับ แล้วก็จะถอดอันนี้ถังพอพยือนะครับนี่ครับ นะพอได้ไขน็อต ได้นะครับไขน็อตตรงนี้ได้นะครับ ครับ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวส่วนตรงนี้ก็ จะถอดตรงนี้ออกนะครับ ครับพอไขน็อตตัวนี้ออกได้นะครับท่านผู้ชมอันนี้สูตรง่ายๆนะครับนี่เอาตัวนี้ออกปุ๊บเอาน็อตออกปุ๊บ แล้วก็ตัวนี้พอไขน็อตออกนะครับหลังจากนั้น ครับ หนุนให้ล้อมันลอยครับ อันนี้ให้นี่มันตกลงนะครับ มันตกลงเราจะได้เอานี้ออกหน่อยหนึ่งครับ มันจะได้ง่ายๆครับท่านผู้ชมนะ นี่ครับเห็นไหม นี่ครับมันจะลอยขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับเอาน็อต ตัวนี้ ออกนะครับ ไอตัวบนนี้ผมถอดออกนะครับเป็นตัวเมียครับ ตัวล่างนี้เป็นตัวผู้นะครับ นะครับนี่ เป็นตัวผู้ไม่น่าจะไม่ใช่น็อตมันนะครับก็ปล่อยลงเห็นไหมครับ เราก็ดันพลึกออกไปเห็นไหม ได้แล้วง่ายนิดเดียวครับท่านผู้ชม ถอดอันนี้ข้างนึงพยือนะครับเพื่อเราจะพยืออันนี้ขึ้นปุ๊บเห็นไหม ได้แล้วเดี๋ยวผมจะมาดูอันใหม่นะเดี๋ยวตัวใหม่ นี่มาดูชุกตัวเก่าครับนี่สิ่งที่ผมถอดออกปุ๊บนะครับ อันนี้ตัวใหม่นะผมจะใส่ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม ครับตัวนี้น่าจะคุณภาพพอใช้ได้ครับท่านผู้ชม นะครับ ราคานะครับ ราคาอยู่ประมาณ500นะครับบวกลบนะครับบวกลบนิดหน่อยนะครับประมาณ500ครับ ถือว่าใช้ได้ครับแต่ไอตัวละ100 200นี่จะไปซื้อมานะครับท่านผู้ชมผมแนะนำเลยนะครับนะ ซื้อมาก็ใช้ได้ไม่นานนะครับเนี่ย อันนี้อย่างน้อยๆก็ต้องประมาณนี้เลยครับนะ ถ้าจะเอาดีก็เป็นพันเลยก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะ นี่ก็ นะครับสิ่ง นะครับ นี่ครับ ก็แถม ใบรับประกันคุณภาพนะครับมาใบรับประกันคุณรูปนะครับลองสแกนดูนะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ กับสติกเกอร์นะครับนี่ตัวเนี้ยนี่แหละสติกเกอร์ตัวนี้นะครับเนี่ย300เฉพาะสติกเกอร์ตัวนี้แหละคิดว่านะ <laughs> ไอตัวนี้อะไรนะผมก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเกี่ยวกับอะไรครับเนี่ยตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะ อ๋อนี่ครับผมรู้แล้ว ไอ้บูทเนี่ยเขาให้มาเปลี่ยนใส่ตัวนี้ครับนี่ นะครับ เนี่ย ต้องเอาบูทตัวนี้น่าจะใส่ตัวนี้นะครับเนี่ย มันถึงจะใส่ได้ครับท่านผู้ชม นะ บูทเราก็เปลี่ยนบูทนะครับที่เขาแถมมาเนี่ยเอาไปใส่นะครับ นี่นะ มันจะใส่ได้พอดีนะครับ นี่ครับรู้แล้วครับไอ้ที่เขาแถมมานี่ครับให้มาใส่ นี่ครับ ส่วนอันเนี้ย ที่เขาใส่มาแล้วมันจะแคบเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนก่อน นี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับนี่ผมทำงี้นะผม มันเสียงดังผมก็ ไม่ได้ทำให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นะคนเดียวมันยากกันเลย เนี่ยตอกนะครับนะ จับงี้ ตอกเอานี้ออกครับนะครับแล้วก็เอาอันใหม่ใส่ลงไปแล้วนี่ครับนี่เห็นไหมผมก็ใส่ลงไปเหมือนเดิมนะแต่ว่าตัวไอ้ที่ผมเปลี่ยนไปที่เขาแถมมาจะรูมันจะใหญ่กว่านะอันที่ติดมานะครับนะมาตอนนี้มาใส่กัน นี่ครับแล้วก็ดูว่า อย่าลืมว่าไอ้ที่เป็นเกลียวนี่อยู่ด้านในนะครับอยู่ด้านในตรงภายในปุ๊บ ตะแคงลงไปปุ๊บ นี่ครับ นะครับแค่ใส่ตรงนี้ครับ ตะแคงไป ปุ๊บเห็นไหมแค่นี้เองครับ ก็ใส่น็อตลงไปไม่ได้ยากอะไรครับ ไม่มีอะไรผิดปกติครับ ใส่น็อตลงไปแล้วก็ไข นี่ครับ นี่ครับ ไขแล้วก็เอาประแจไขให้ แผ่นข้างเบอร์14นะครับแต่ถ้ามีแผ่นข้างเบอร์14ไขให้มันแน่นลงไป ก็ขันลงไปอย่างนี้ครับขันไปเรื่อยๆครับ นะครับนี่ครับ ทางนี้ก็ได้นะครับ อันนี้พออันนี้ผมขันแล้วครับมาขันค่อยๆทยอยขันไปแน่นแล้วครับตอนนี้ นี่ก็ดูนะครับแล้วก็ดูว่าข้างในเป็นเกลียวนะครับเห็นไหม ข้างในเป็นเกลียวขันได้ตอนนี้ผมก็จะ เอาอันนี้ลงนะครับนี่ ใส่ไป ครับผมจะเอาลงให้มันต่ำลงหน่อยหนึ่งนะครับนี่ ครับ เอาไม้ลงอันนี้เอาไม้ลง นะครับผมจะเอาไม้ลงเร็วนี่เห็นไหมครับ อ่ะพอถึงพอไม้ลงปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้ทันที นะครับนี่นะ นี่ครับนี่ ปไรใส่ปไร ตอนนี้แน่นแล้วครับเห็นไหม นะครับ แน่นแล้วจะได้เดี๋ยวผมประกอบก่อนผมก็จะ ประกอบแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ จะเสร็จใส่นี่เสร็จไหมเห็นไหม ไม้เอี่ยม YSS นะครับ ผมก็จะทำการประกอบลงไป นี่ไว้ทีหลังปึ๊บ ประกอบลงไป ก็เขาเนี่ยกึ๊บ เขาเนี่ยกรึบ ใส่ ปลั๊ก ไฟเลี้ยว อ่ะนี่ ครอบไฟท้าย อ้าว ครอบไฟท้าย นี่ ใส่ กันตกนะใส่ เหล็กกันตก อ่ะแล้วก็จะใส่ ครอบนะครับท่านผู้ชม ครอบตัวนี้ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับดูครับ นะครับ นี่ นิ่มกิ๊บ เห็นไหมครับ ไม่มีเสียงสักนิด เงียบครับ ครับ ทีแรกนี่ พอบันรถห้างครับครับเห็นไหมนุ่มครับ แน่นอนโอ้โห นี่มีเครื่องดื่มชูกำลังนะครับชูกำลังฟ้ารวมนะครับ โอ้โหมีฟ้ารวมด้วย นะ นิ่มกิ๊บเลยเห็นไหมเนี่ย เขย่าไม่ดัง
นี่ครับท่านผู้ชม
เหมือนเก่าเลยครับเห็นไหมครับนี่นะครับ
ได้ยินเสียงไหมครับ
ก็ถ้าใครอยากได้เป็นตัวอย่างหรือว่า เอาไปลอกเลียนแบบผมก็ไม่ว่านะครับ ว่านี่อันแนะนำกันนะครับ Yss ใช้ได้พอใช้ได้นะครับ ราคา500นะครับ500บวกลบนะครับ บางร้านก็อาจจะ500กว่านะครับ ถ้าเกิดซื้อลาซาด้ามาค่าส่งค่าอะไรก็จะประมาณ500กว่าบาท ถ้าเกิดบางร้านก็400กว่านะ400กว่าค่าส่งก็500กว่าอยู่ดีนั่นแหละครับนะครับ ประมาณนี้อ่ะผมตีบวกลบ500นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ แต่ไอ้ต้นละ100 200ที่เอามาใส่โช้คเดียวแบบเนี้ยผมไม่แนะนำนะครับท่านผู้ชมนะเอาแบบ ค่อนข้างจะราคาสักหลัก500ขึ้นเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะมันไม่ใช่แบบ2ต้นแบบเวฟแบบอะไรเงี้ยครับนะมันเป็น2ต้น แต่พวก สายพานเนี่ยพวกสกูปปี้พวก Fino มีโออะไรเงี้ยมันเป็นต้นเดียวนะครับ ต้นเดียวเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ของดีหน่อยนะมีราคาหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีและมีความสุขถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1สวัสดีครับ